หรือไปเอาของฝากกับเขาดูนะนี่คือโอคลงน้ำทิ้งเขาใส่มากเลย นี่หกโมงเย็นหกโมงหกโมงนะคือถ้าที่ไทยกี่โมงก็นับนับถอยหลังไปหกชั่วโมงมีเป็ดป่าด้วยนี่เป็ดป่า

พ mm. uh, no huh? yeah. yeah. yeah, yeah. ี่สยกพีเ็กัวันเซ็กหกโมงยี่นาที

Ja, eben. Ähm ja, gut. Gut, oder? Ja. Alles klar. Ja, wohl. schön, schön haben wir Miss Peter. Ja, alles klaar. Van vrijdag. Ja, maar. Met go gaan met zak. Is weg? Türken, ich denke, wir haben Food-Häuschen, food Was Food-Häuschen, Food-Problem. Food Weil ja, ich auch Popo was aber, gestern. Okay. Aber was hast du gestern Samstag? Nein, weiß nicht, ja. Gestern, ich hatte nur Frühstück. Aber gestern, was essen wir? Ja, ich habe nur Frühstück von morgen, Zopfbrot. Ja, ich auch, ich nur gebraten. Uh, ja, und ich nur Zopfbrot. Und dann nichts gegessen. Und dann hat er Rad, Sud, Ja, aber Bier kann nicht sein, oder? Und ja, ich denke, wir warm laufen, dann trinken Bier. Und dann aber ja. Du trinkst deine Bier, Ja, aber warum haben sie gerade halt laufen? Ich weiß nicht. Aber hat auch Bier getrunken. Oder? Ja, aber ich, wo oh, Pupu warst, äh, Ja, ich, äh, ich esse und heute auch. Das war du kalt warm, kalt. Ja, aber es was hast du mir gegeben? Ich glaube, diese Medizin war gut, oder? Ja, sehr gut. Das ja, ich, ich denke ich auch. Aber im Magen, inside, ja? immer noch so arbeiten, oder? Okay. Ja, genau. Aha, vielleicht hat genug Food nicht. Jetzt geht es fest. Aber ganz im Nachmittag. Ah. Ja. ทีเช uh, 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 yeah. uh ้าเอนเป็นเป็นอยู่เปนอยู่อิมบ์อิมบ์ซิบราซิบราเซนเอรอะไยงเง้ยเพราะเพราะเป็นไทยอย่าเนี้ยฮะคอยดูคยดูจะลองให้เพื่อนลองอยู่ตรงทางม้าลายว่าเขาจะหยุดรถให้ไหมเดี๋ยวคอยดูกันจะอยู่อีกอีกไว้เออีกเตัว พี่คำพี่คำดัสดไซยูเวตเราดูน่นรถนขับสดให้นหมต็น่เป็นม้าลายนี่ บ้านเมืองเขาสะอาดล่มเย็นแล้วก็สวยงามน่าอยู่มากมีต้นไม้ใบหญ้าป่าไม้ลำธารสัตว์ป่าคือเขาไม่ทำลายอ่ะไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ ฮัดเซ่ยาจัากรยานเขาก็ยังใช้อยู่มอสมงมอไซค์เขาก็ไม่ใช้มันก็ต่างกันนอะบ้านเรามันร้อนเนาะถ้าจะเดินมันก็คงเลือเตกพลักหรือแต่สมัยก่อนเขาก็เดินนะทำไมเขาอยู่ได้ทำไมาอยู่ๆเดินไม่ได้เปว,วสวยมาก จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่มีเขาเยอะที่สุดออสเตรียมีมี e ี่ออสเตรีย dot start มีสี่วินสแตนน้อยเก้ามีอยู่เก้าจังหวัดอันนี้จังหวัดทางตอนใต้ ตกไม้สวยมากครับผมสวยมากเราเรื่องก็มีหมือนป่ะมึงไม่ไดงเราทั้นหนงหมดลยดูสิเขามีมาลายให้เดินทุกที่อ้ดา,อาดอกแบบ วมากบ้านนี้ไรส์มาเล่นน้อย <Yeah. S 1> บ้านนี้เขาจัดสวตรมาสวยมากมากแบบนี้ดูสิกุหลาบสีชมพูสวยมากกุหลาบสีขาวฟลาวเซน,นแอปเปิ้ล แอปเปิ Apple, ล้ลดึงรัว้วเขาไม่มีรั้วนะบ้านเขาดูสิดูรั้วบ้านเขาสิรั้เตี้ยๆเองนะเขาไม่ได้ทำรั้วเหมือนบ้านเราที่บังมาแบบนี่ดูแอปเปิ้ลเขาลูกใหญ่มากโอ้โหสกุลนี่ดูแอปเปิ้ลสิ Das ist so glüh. Mm -hmm. Schön. Ja, schön. Das ist huh? Bärne. Bärne. Bärne, ja. Bärne. Ist voll Sapf, hm. ne? No? Ja. Kann nicht für Essen. Nein. Nein. Drink. Ja, okay, ja. ja Lupe. Oh, hier. แต่ว่าลูกแพรนี่เขาเขาไว้ทำเครื่องดื่มเท่านั้นนะอันนี้โรงเรียนเด็กเล็กนะปิดหยุดคืนเดออย่าคิดเดือดการติดจ,จ,จ,จะถึงบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนก็ถึงแล้ว <c oughs> สีไว้พโชว์เนียพิชโชย <c oughs> ไอ้กคนอันช่าเหตุดเด้งเกง่งกุงอีกคนบ้านพวกนี้ไม่มีคนอยู่นะหลังหนึ่งมันจะมีอยู่คนหนึ่งสองคนนะแต่ทำบ้า,านใหญ่มากแล้วที่นี่คือถ้าตายก็คือไม่มีทาย,ยาทไม่มีใครเก็บสมบัติก็อ่ายึดเข้ารัโอเคโอเค สวยมากเราก็จะมากดกระดิ่งตรงนี้นี่ปีงเราก็เดินเข้าไปถึงบ้านเพื่อนแล้วฮัลโหลไปไหนมาฮะ <c oughs> ยัง <Hello. S 1> เล่น หกสิบแปเลนเลสเซูหกเลยบอบอกฉันหกเลยนะเธอตันนฉันก็เต็มที่เลยหาหังเพื่อนนี่บางเพื่อนนี่ผักบุ้งฉันตอวันนี้น่